นี่ครับพี่น้องครับ นี่บ้านผมเอิ้นผือหัวขอดนะครับ หรือว่าหญ้าหัวขอดครับพี่น้องครับนี่เนาะ ต้องปราบด้วยไม้ป่าครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับ และ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ และก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนาครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับผมนี่ บุ้ย บรรยากาศนะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้เนาะ มาเว้าจากับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับผม สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ มาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ ผลปรากฏว่านี่ครับ กำลังงามเลยทีเดียว หลังจากที่เราทำการหว่านปุ๋ยสูตรแตกรากแตกกอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านไป 1 สัปดาห์ครับพี่น้องครับ ผลปรากฏว่านี่ครับผมนี่ ไก่ทองคำ 89 ครับ บุ้ย งามคักปานหยังครับพี่น้องครับนี่เนาะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ มีหญ้าอยู่ข้างคันแทนาครับ ตอนนี้เนาะ มีอยู่ประมาณหย่อมสองหย่อมนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ และก็นอกจากนั้นพี่น้องป้องปายนะครับ เพิ่นบอกว่ามีอยู่เต็มไฮ่นาของเพิ่นว่าซั่นว่า เอา ส่วนหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมีอยู่เวิ้งเดียวนี่แหละครับผมนี่ เวิ้งเดียวเนาะ นี่นอกนั้นก็เป็นข้าวไปเบิดเลยครับผมนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ แต่ว่าไฮ่ทางนี้ครับพี่น้องครับนี่บ่มีหญ้าพอเส้นเลยทีเดียวเนาะ แต่ว่าหญ้าที่อยู่ด้านนี้ครับผม อยู่ไฮ่นาทางนี้ ผลปรากฏว่ามีหญ้าหัวขอดนะครับ อยู่ประมาณจุ่มสองจุ่มเนาะ นี่ครับผม หญ้าหัวขอดนะครับ ลักษณะของหญ้าหัวขอดเป็นจั่งใดครับผมนี่ มันก็เป็นกกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีขนาดเล็กเนาะ แล้วก็ลักษณะของลำต้นนี่เป็นสามเหลี่ยมครับพี่น้องครับนะ แล้วก็สิมีลักษณะของดอกนะครับ สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จุ่มอยู่ตรงปลายนี่ ตรงนี้ครับผมนี่เนาะ แล้วก็มีใบนะครับ ออกสามสี่แฉกครับผมนี่ จากบริเวณตรงปลายดอกของมันเนาะ ซึ่งนี่ก็เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับผมนี่ สิอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับผมนี่เนาะ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าข้าวงามๆ ก็สิเป็นจั่งซี้ครับ มีแต่ข้าวแบบนี้เนาะ แต่ว่าคันสมมุติว่ามีผือหัวขอดหรือว่าหญ้าหัวขอดอยู่นำแบบนี้นี่ มันก็สิแย่งปุ๋ยแย่งอาหารจากข้าวเนาะครับเนาะ ดังนั้นมื้อนี้นะครับ เฮาก็สิมากำจัดกันนะครับผม สำหรับตัวยาที่ใช้ในการกำจัดผือหัวขอดหรือว่าหญ้าหัวขอดนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่ ไม้ป่าครับพี่น้องครับ ชื่อตัวยาเพิ่นว่าไม้ป่านะครับผม นี่นะครับ เป็นตัวยานะครับ ในการกำจัดผือหัวขอดนะครับ แต่ว่าภาษาทางการเพิ่นว่ากกขนากว่าซั่นว่าครับ และนอกจากนั้นสามารถที่จะกำจัดหนวดปลาดุกได้ด้วยนะครับผมนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ หนึ่งกล่องนะครับ 1 ลิตรนะครับ ใส่ได้บ่น้อยเลยทีเดียวครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ปริมาตรสุทธินะครับ 1,000 มิลลิลิตรนะครับ หรือ 1 ลิตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ ในการกำจัดกกขนากหรือว่าผือหัวขอดนะครับ และก็หญ้าไข่เขียดนะครับผมนี่เนาะ เอาจังใดฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากที่จะกำจัดนะครับ ผือหัวขอดนะครับ หรือว่ากกขนากนะครับผม และนอกจากนั้นสามารถที่จะกำจัดนะครับ หญ้าไข่เขียดได้ด้วยนะครับ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับผม 0925164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับผม เอาติดต่อประสานมากันแล้วกันนะครับ เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ผือหัวขอดหรือว่ากกขนากนะครับ ต้องกำจัดด้วยไมค์ปาครับผม